เอาละเอายิงเอาสู้เสด็จพ่อให้ได้เอาสิเอาฮึบฮึบ ฮึบฮึบ เฮีย เห็นไหมอ่ะ
ยังไงเบียคะสู้หม่อมฉันไม่ได้แล้ว
ก็ฝีมือหนูมันเก่งขึ้นนี่ลูกพ่อจะไปสู้หนูได้ยังไงล่ะลูกเอ้ย
เสด็จพ่อนะแก่ลงตั้งหากเพคะ
จริงด้วยเรานะแก่แล้วต้องยอมรับ
พ่อไม่ได้แก่ลูก พ่อมีหนวดเฉยๆหน้าพ่อมันหวาน
เสด็จพ่อเบียคะ รับรองว่าต่อไปนี้น่ะหม่อมฉันเชียงทองจะคอยอยู่เคียงคู่เสด็จพ่อจะคอยช่วยเสด็จพ่อสู้รบและที่สำคัญหม่อมฉันเชียงทองน่ะจะไปแก้แค้นให้คำภูได้ไหมคะ
ดีมากลูก จำไว้เลยนะลูกว่า ศัตรูตัวสำคัญของเราก็คือไอ้ขุนสงครามพร้อมกับไอ้คำภู
เพคะเสด็จพ่อ
แต่เจ้าอย่าลืมนะลูก ว่าเจ้ายังมีพี่ชายอยู่คนหนึ่ง
มีพี่ชาย
โอ้
ใช่ลูก
ทำไมเสด็จพ่อกับป้าสีโบไม่เคยเล่าให้หม่อมฉันฟังเลยนะเพคะ
จริงด้วย
เรื่องมันนานมาแล้วบางครั้งเขาจะเล่าให้ลูกฟังมันก็
มัวแต่เป็นห่วงองค์หญิงดูแลองค์หญิงลืมเลยอะ
อะไรนักหนาเนี่ย พาไปไหนนักหนาก็ไม่รู้ เอ๊ะ
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัล
เดี๋ยวนะ
ที่บอยกับผลิตทองหยอด
นี่ บอกความจริงใช่ไหมเดี๋ยวนี้นะ
อ้าว
ตกลงว่าเธอจะเป็นใครกันแน่ฮะที่นี่ที่ไหนบอกฉันมาเดี๋ยวนี้
อะไรนักหนาเนี่ย บ่นอะไรนักหนา
ที่ไหนเราบอกมาสิพามาที่ไหนเนี่ย
ตั้งแต่วิ่งมานี่ ยังพูดไม่ได้หยุดเลยบ่นเป็นน้ำรั่วเลยเนี่ย เริ่มรำคาญแอบรำคาญเล็กๆนะ เงียบได้ไหมคนยิ่งเหนื่อยๆอยู่อย่าพูดมาก
ก็แล้วที่นี่มันที่ไหนเล่า
เดี๋ยวก็รู้เองแหละเราอยู่ตรงนี้แหละ เราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวหัวมา
เสด็จพ่อ
รู้ไหม
แล้วพี่ชายของหม่อมฉันน่ะตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนแล้วเบียคะ
พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันลูกเขาจากไปตั้งแต่เขายังเล็ก
จะจริงเหรอเบียคะ
จริงสิลูก
ถวายบังคมพระยาค่ะ กระหม่อมท่านสยมกลับมากราบเท้าพระบิดาขุนเครือรัตน์แล้วพระยาค่ะ
สยม
ใครกันเหรอป้าสีโบ
เสด็จพ่อ
พี่ชายองค์หญิงไงเพคะ
เป็นไงบ้างพระยาค่ะ
พี่ชาย
ไม่ได้เจอตั้งหลาย ไม่เจอตั้งนานเสด็จพ่อมีเมียเด็กแล้ว
เสด็จพ่อเขาไม่ชอบเราเด็กๆน่ะ
ใช่ลูก
จริงไหม
ก็ชอบแบบเลยหลักสี่ไปแล้ว
ก็ชอบงับเหงือกนะเนาะ
สีโบ
อะ
เดี๋ยวสั่งตัดหัวซะเลย
เอาไม่สนใจ
แล้วนี่ พี่ชายหม่อมฉันเหรอเพคะ
นี่แหละองค์หญิง
ใช่ลูกเขาชื่อว่าสยมลูก
หม่อมฉันน้องเสด็จพี่ไงเพคะ
อ๋อนี่
น้องสาวเนี่ย
น้องสาวสยมเหรอป้าสีโบ
น้องสาวคนเล็กๆเนี่ย
โอ้นี่ที่ว่าพิการใช่ไหม
อ๋อ
เพคะ
นั่นเนาะ
ที่แรกตอนเด็กพิการแค่ขา
พิการ
หายแล้วเพคะหายแล้วเดินได้แล้ว
แล้ว
ตอนนี้หูกับปากพิการ
อันนี้เคลียร์กันเอาเอง
อันนี้เขาเป็นอยู่แล้วโอ้นานจังเขาเป็นอยู่แล้ว
เจ๊ป้าไม่ยุ่ง เหมือนได้ยินเสียงใครบ่นนะลูกอะ
ก็หิวไงเลยแบบกินข้าวโพดนั่นแหละดูสิ
หนู พ่อดีใจเหลือเกิน
เดี๋ยวขอโทษน้องก่อนแป๊บนึงพี่ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอกเพคะเสด็จพี่
เชียงทอง ตอนเด็กๆพี่ก็ไม่รู้ยังเป็นเด็กอยู่แม้ถ้ารู้นะว่าโตมาสวยขนาดนี้ก็ไม่ทำแล้ว
เอา นั่นน่ะ
เพคะ เจ้าถูก
พี่โบนี่แก่ขึ้นเยอะเลย
โอ้ยป้าแก่ลูกเอ้ยมันก็ต้องแก่
นี่กระหม่อมฉันจะบอกอะไรให้นะพี่ค่ะเสด็จพ่อ
ว่าไงลูก
ตอนนี้กระหม่อมฉันนะมีเมียแล้วนะพี่ค่ะ
ฮะ
มีเมียแล้ว
เจ้ามีเมียแล้วเหรอลูก
ใช่พี่ค่ะ
เอาละ ทำเป็นแล้วเหรอ
ทำอะไรพูดดีๆ
ฮะ
ในเรื่องเนี่ยมันต้องมีไง
ทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่
แต่กระหม่อมฉันจะบอกเลยว่าเมียของกระหม่อมฉันน่ะไม่เหมือนใครที่ไหน
ทำไมล่ะลูก
ทำไมเพคะ
คือกินได้ตลอดเวลา ดูหุ่นก็รู้แล้ว
จริงนะ
หุ่น
อยากเห็นแล้วเพคะ
คนหรือแท้งน้ำก็ไม่รู้
ยังไม่เห็น
ต้องตามมาดูกัน
ไหนลองพามาดูหน่อยนะ
พ่อต้องการจะเห็นหน้าลูก
มันมาที อ้าว ไงล่ะยืนหน้าแหลมอยู่ได้ ลงไหมเนี่ยรอตรงเนี้ยนานก็นานร้อนก็ร้อนเมื่อยก็เมื่อยหิวแล้วเนี่ย น้ำลงมากินอีกไหม
มานี่สิ ยืนทำไมเปิดน้ำเลยเปิดน้ำเลย พูดมากจังเลยพอออกมารับแล้วบ่นอยู่นั่นแหละ
นี่ครับพอได้ชักเริ่มดุครับนี่
กินไม่เคยแบ่งเลย
ขอช่วย
เข้าไปได้แล้ว
ถ้าเป็นโจ๊กแทนเลยขอถ้วย
มาเข้า อุรสา กราบไหว้เสด็จพ่อขุนเครือรัตน์ของเราสิ
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ กีนี่เธอพูดว่าใครนะ
พี่จะแนะนำตัวให้รู้จักพี่เองให้นามว่าสยมเป็นลูกชายของเสด็จพ่อขุนเครือรัตน์นี่แหละอุรสา
เจ้าคุณเครือ
อ่ะ
แม่นาง
เอาอีหนู
ทำไมทำท่าทางแปลกๆเจ้าคุณเครือ
ไว้ไปนั่งลงนะลูก อ๋อ
เสด็จพ่อ
ไม่ทำลูกลิ้นลูกหล่น
มาถอยหลัง ยังคิดนี่ฉัน นั้นผิดไปแล้ว ผู้หญิงคนนี้ท่าทางแปลกๆไม่แมวขยำนี่มันเป็นกรรมของหนู
เหมือน มีอะไรหรือเปล่า นี่เมื่อ
ไว้ใจได้หรือเปล่า
แมวเจอหนู
นี่ฉันต้องอยู่หรือนี้ ฉันเป็นหนู คืออยู่ที่นี่ เห็นจะไม่มีทางสู้ ไม่ควรเอารัก มาปลูก อยู่กับ ไอ้ลูกศัตรู
เอ๊ะ
ศัตรู
มันหมายความ
ลูกศัตรู
หมายความว่ายังไงเจ้าคุณพี่
ว่าไง ฮะ
แต่หมายความว่าอย่างไร
นี่ก็ศัตรูนี่ก็ศัตรูนี่ก็ศัต อยู่ไม่ได้แล้ว
ไม่นะ
เอาแล้วครับ
พี่หนม
สยม
รู้ว่า